いただきま
いただきます。
สวัสดีตอนเช้าจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนตื่นมาก็เช็คอากาศก่อนว่าเป็นยังไง อากาศดีไม่ร้อนเท่าไหร่พาตัวน้อยลงไปเล่นข้างหลังกันจ้า อุ้มเจ้าตัวน้อยเดินไปเดินมาก็หลายรอบแล้วเมื่อยจ้าก็เลยนั่งลงดูนกเพลินๆไปพาอาบแดดได้สักครึ่งชั่วโมงก็พาเจ้าตัวน้อยเข้าห้อง แม้เริ่มคอแห้งมาชงโกโก้กินกันจ้าสวัสดีแจ๋วรตีแม่บ้านญี่ปุ่นอยู่ชานเมืองโตเกียวนะจ้าทุกคนตอนเช้าหากได้ดื่มอะไรร้อนๆอุ่นๆรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ
สวัส ตอน ก็รู้สึก
เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมคะ และเช้านี้นี่เลยจ้า ขนมปังเมลอนออกใหม่หวานหอมอร่อย
หวาน
แล้วก็ข้างในนี่เป็นไส้เมลอนนะจ๊ะ
ทำมาแบบ unlimited ด้วยนะ
มีขายเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นบ้านมาก็มาเจอพี่ชายอามูเลยชวนไปเล่นข้างหลังไม่ไปบอกว่าเดี๋ยวหนูเล่นอยู่บนบ้านนี่แหละนานเลยกว่าโรงเรียนจะเปิดเทอมเวลาวันนึงก็ผ่านไปเร็วมากๆเลยจ้าได้เวลาทำอาหารเย็นกันแล้วพอดีว่าอยากกินแกงไก่ใส่หน่อไม้แต่เหลือนโทรศัพท์ผ่านไปผ่านมาไปเจอไก่ผัดหน่อไม้ใส่โหระพาก็น่ากินเหมือนกันคิดว่าวันนี้ก็กินเมนูนี้ไปก่อนละกันนะขั้นตอนการทำก็ทำง่ายๆมากเลยจ้ะหน่อไม้นี่ก็เหมือนหน่อไม้ดองบ้านเราเลยนะเป็นหน่อไม้มาจากรสชาติก็ออกเปรี้ยวๆยังเหมือนกับหน่อไม้ดองเลยจ้าหั่นหน่อไม้เสร็จแล้วก็มาเตรียมหั่นไก่หั่นเป็นชิ้นๆตามใจที่เราชอบได้เลยต่อไปเราก็มาโขลกกระเทียมกับพริกแห้ง
ขึ้น ค่ะ นาน แล้ว แต่ ก็เลยคิด จีน ต่อ
โขลกไปเรื่อยๆละเอียดหรือหยาบยังไงก็แล้วแต่ความชอบของเราแล้วตียังให้นมลูกอยู่ก็กินไม่เผ็ดมาก
ตั้งกระทะ
เทน้ำมันน้ำมันร้อนแล้วก็ลงไปผัดหอมแล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดอยากกินมาหลายวันแล้วน้ำลายไหลเมนูเนี่ยเราก็ผัดไก่ไปเรื่อยๆให้สุก
พอหอม
สีมันไม่ค่อยแดงก็เลยเติมน้ำพริกแกงลงไปนิดเติมลงไปแล้วก็ผัดผัดผัดให้เข้ากันเลยจ้าแค่กินสีเสียงก็ดูแซ่บแซ่บแล้วใช่ไหมจ๊ะแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปแล้วก็ผัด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 ไปเรื่อยๆแล้วก็มาปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลา
หน่อย
ใส่น้ำปลาเยอะไปหน่อยแล้วก็ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนี่แหละใส่แบบนี้แหละใส่เครื่องปรุงที่เราอยากจะใส่แล้วก็ผงอร่อยนิดหน่อยแล้วก็คนคนคนให้เข้ากันเลยจ้า
พัด
ไปพัดมาจนคิดว่าสุกแล้วแหละต่อจากนั้นก็ใส่ใบโหระพาลงไปพัดพัดพัดวนๆแป๊บเดียวก็ปิดแก๊สได้เลยกินตลบอบอวนเต็มห้องเลยเครื่องดูดอากาศก็เอามาอยู่
ไว้ เสร็จ
แล้วก็เสิร์ฟใส่จานเลยสิคะรออะไรกินร้อนๆอร่อยแน่นอนเสร็จแล้วก็หน้าตาดีเหมือนกันนะเพื่อนๆลองดูสิ หิวข้าวกันหรือยังล่ะเมนูนี้ใครชอบเหมือนกันบ้างเนาะว่าอยากกินฉับฉ่ายเลยต้มเองก็ใช้ได้เหมือนกันนะแต่ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่านิโมโนะเคนใช้ซอสโชยุแทนพวกน้ำมันหอยลูกชายก็ไม่พ้นเมนูไก่ทอดของโปรดมาจ้าตักข้าวร้อนๆมาลองกินกันมีเผ็ดๆแล้วกินแอมก็ไข่ต้มสักน้อยเหมือนข้าวราดแกงเลยรับรองอร่อยแน่นอนอย่าลืมเหยาะน้ำปลาด้วยนะได้เวลากินแล้วจ้า
เมีบอก หน้าตาก็ อะไรแบบนี้ いただき
จ้าเย็นนี้ใครคิดเมนูไม่ออกก็เมนูนี้เลย
はい。食べましょう。
กินแล้วอร่อยถูกใจมากๆเลยจ้าสมกับที่อยากกินมาหลายวันแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆทุกคน
บาย
ขอบคุณครับ。